ข้อ 3931 ค่ะ โจทย์บอกว่าในการจัดคน 12 คน ซึ่งมีณเดชน์และยายารวมอยู่ด้วย นั่งรับประทานอาหารรอบโต๊ะกลมวาดรูปเลยนะคะ จงหาความน่าจะเป็นที่ณเดชน์และยายาไม่ได้นั่งติดกัน เราก็ต้องคิดอย่างนี้ ความน่าจะเป็นก็ตามสูตรคือ PE เท่ากับ NE ส่วนด้วย NS นะคะ เราหาตัวเหตุการณ์ก่อนละกัน ก็เขามี 12 คน 12 คนเนี่ยแยกณเดชน์ยายาออกมาก็คือ 2 คนที่จะต้องเป็นคนแทรก เพราะว่า 2 คนเนี้ยห้ามนั่งติดกัน แล้วก็เหลืออีก 10 คนที่เป็นคนคั่นแบบนี้นะคะ เราใส่คนคั่นลงไปก่อน 10 คน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบบนี้นะคะ ทีนี้เวลาทำเนี่ยเราจะต้องเนื่องจากนั่งเป็นวงกลม เราต้องยึดหลักไว้1ที่ ก็จะยึดคนนี้ไว้นะแล้วดูว่า 2 คนนี้ค่ะ สามารถแทรกตรงไหนได้บ้าง ก็จะแทรกได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบบนี้ เพราะฉะนั้นนะ คนแทรกคนแรกได้ 10 วิธี คนแทรกคนต่อมาได้ 9 วิธี แบบนี้ สมมติคนแรกนั่งตรงนี้ไปแล้ว มันก็จะเหลืออีกแค่ 9 ที่ที่สามารถแทรกได้นะคะ เสร็จแล้วก็มาคิดที่คนคั่นนะ มี 10 คน แต่ว่าต้องล็อกไว้ 1 คนนะ ก็เลยเหลือ 9 ก็ได้เป็น 9 แฟกสลับยังไงก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยละ ทีนี้ตัวนี้ก็คือเหตุการณ์ งั้นพี่เขียนตรงนี้เลยนะ นี่ก็คือเหตุการณ์ ส่วนด้วย sample space ก็คือมีทั้งหมด 12 คนนั่งรอบโต๊ะกลม ก็ยึดหลักไว้ 1 คน ก็เหลือ 11 สลับยังไงก็ได้ก็คือ 11 แฟกนะคะ อ่ะ คิดเลข 9 แฟกตัดกับ 11 แฟกก็จะเหลือเป็น 11 คูณ 10 แค่นี้นะคะ ตัวนี้ 10 กับ 10 ก็ตัดกัน ก็จะเหลือแค่ 9 ส่วน 11 ข้อนี้ก็ตอบแล้วค่ะ ตอบข้อ 3 ค่ะ